หยุดหยุด
ทุกคนเราจะเตรียมตัวไปหยอดน้ำกรดกัน
สตาร์ทก็แข็ง
วุ่นวายกับนางสองคน
เอามาขึ้นดิแม่
ใครจะขับ
หนู หนู
ลงขึ้นฉันเอง
ลงขึ้นชั้นเอง เดี๋ยวได้แหละตกกันได้แหละพี่น้ำพี่น้ำก็ทำไป
เดี๋ยวหูหลุด
เออ ไม่รุดหรอก คนเบา น้ำมันจะไปเนี่ยอ่ะ โอ้กระเจียมมั่ว
มัน
รถไหลเข้าคลองอ่ะ <laughs> ไม่เข้า
เดี๋ยวไปสักเดี๋ยวก็ปิดได้เลย เดี๋ยวก็ไปตัดต่อเอา
แต่ต่อเอาท่อนที่แกพูดไม่ดีออก <laughs>
เราจะไปหยอดน้ำกรดกัน
เราจะไปหยอดน้ำกรดกันนะคะ มีหมานำหน้าด้วยนะคะ น้องหมาวิ่งสุดชีวิตเลยค่ะ เก่งจังเลย แพนด้า
ไปเรือแล้ว ไปเดี๋ยวไปถึงสวนยาง
โอเค
วิดีโอก็ พูดเลย
ทุกคนเราก็ถึงสวนยางแล้วนะคะ โหดูไก่ดูน้ำเถอะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไรไว้อะปิดไว้ยัง
ยัง วิธีการกวนน้ำกรดเราจะกวนแบบนี้นะคะ
ถ่ายเสียงยายให้มันดี เอาไปแล้วมา ได้เรื่องมึงเปล่าก็ไม่รู้
มันไม้วะ
หาหักเอา เด็กกวนน้ำกรด จอมป่วน เรื่องเยอะ